สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานฟื้นตัวขึ้น ปัจจัยหนุนเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง Bond yield อเมริกาก็ปรับตัวลดลง ปิดตลาดเมื่อคืนตัวเลขสวยทีเดียว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ห้าจุดหก ดอลลาร์ค่ะ หลังจากที่วันศุกร์ราคาทองคำปรับตัวลงจากการที่เจอโรม พาวเวลประธานเฟดมีการแถลงในการประชุมที่แจ็กสันโฮลว่าเฟดอาจจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไป เพราะว่าเงินเฟ้อยังสูงเกินไปอยู่นะคะ ณ ตอนนี้ราคาทองคำก็ตอบรับประเด็นนี้ไปแล้ว สังเกตจากตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าช่วงที่เหลือของปีนี้มีโอกาสประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งความเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นการประชุมเดือนพฤศจิกายน ตลาดคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยสิ้นปีจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับที่ประมาณการของเฟดหรือว่าประมาณการตัว dot plot นะคะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำ สองจุดหก ตันค่ะ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ สาม ตัว หนึ่ง จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนกรกฎาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ เก้าจุดสี่เก้า ล้านตำแหน่ง สอง ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนสิงหาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงจาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหลือ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง สาม ดัชนีราคาบ้าน ยี่สิบ เมืองใหญ่ เดือนสิงหาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เดือนกรกฎาคมก็ลดลงไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มราคาทองคำสปอตมองว่าน่าจะเคลื่อนไหว sideway up นะคะ มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ แล้วก็มีการประเมินนะคะว่าแนวต้านถัดไปก็คงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ โดยที่ถ้าเกิดข้อมูลจำนวนตำแหน่งงานของสหรัฐที่ประกาศคืนนี้ออกมาย่ำแย่นะคะ แล้วก็อาจจะย่ำแย่ที่ตลาดคาดการไว้ด้วยเนี่ย ก็คงช่วยหนุนราคาทองคำสำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สาม ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาท และ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนถ้าเกิดเป็นการลงทุนใน Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อได้ถ้าเห็นลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ รวมทั้งอาจจะเริ่มขายทำกำไรนะคะ ถ้าเห็นเข้าใกล้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ส่วนการลงทุนในทองแท่งท่านที่มีทองอยู่นะคะ ถือต่อไปได้ ส่วนการเข้าซื้อรอบใหม่นะคะ ให้แนะนำเข้าซื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ สำหรับทิศทางเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง หก สตางค์นะคะ หลังจากที่วันศุกร์ก็ทะลุ สามสิบห้า บาทให้เห็น แนวโน้มก็น่าจะเริ่มเริ่มทรงตัวและอาจจะอ่อนค่าลงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แนวรับ สามสิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้า บาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ